ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องแพกาฝากเมตตามหานิยม ก็จะมานำเสนอ ต้นนางอั้ว ไม่รู้พอผมเรียกถูกไหมนะ แต่แถวบ้านผมเขาเรียกต้น คูรูนางอั้วต้นไม้ที่เป็นเป็น ระดับตำนานเป็นเป็นที่ผมเคยเคยเจอตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละ แต่ผมก็ลืมมันมีต้นตัวนี้อยู่ วันนี้ผมก็เลยมาหาใหม่มาเจอ มันจะเป็นต้นที่ มีความลี้ลับมีความน่ากลัวและมีความสวยงามซ่อนอยู่ที่เป็นตำนานว่ามีคนเป็นต้นของคน ผูกคอตาย ต้นนี้มีความสวยอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนแล้วผมจะเล่าให้ฟังทีหลังว่าที่มามันเป็นยังไง ที่ผมเคยได้ยินมามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวนี่คือต้น นี่ครับต้น ต้นจะประมาณนี้อันนี้ต้นเล็กอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวที่มันเป็นดอก อ่ะเดินไปดอกไป ผมจะพาไปดูที่มันเป็นดอกก่อนนี่ครับ อ่ะ เดี๋ยว ตัวนี้คือมันเป็นดอกครับท่านผู้ชม ตัวนี้ดอกดอกกำลัง ยังไม่บาน ต้นก็ประมาณ เกือบเกือบถึงเอวได้ประมาณ หกสิบเซนได้ความสูง อ่านี่ประมาณนี้ครับอันนี้ดอก ดอก เดี๋ยวผมพาไปดูอีก อีกอีกต้นที่มันบานแล้วเป็นดอกบานและสวย ผมก็ได้ยินแต่ตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ก็เคยเจอตั้งแต่เด็กๆแล้วว่ามันมีต้นตัวนี้อยู่ แต่ก็หาแต่ก็ไม่ได้คิดไม่นึกไม่ได้นึกถึงมันตั้งนานแล้วแต่ว่า วันนี้คิดยังไงไม่รู้ นึกถึงแล้วก็มาดูว่ามันยังอยู่อยู่ต้นนี้ ผมเจอเมื่อกี้อยู่ไหนได้ละอ๋อ ไป เดินไปครับท่านผู้ชม ตรงนี้มันติดป่าช้าที่ผมมา ผมเคยเจอแต่ก่อนผมเคยเจอไอ้เยอะๆอยู่ในป่าช้า แต่ตัวนี้ก็ข้างๆกันกับป่าช้าเหมือนกัน นี่ นี่ครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยต้นนี้เดี๋ยว ไปใกล้ๆนี่ ความสูงก็ประมาณ ตัวนี้ตัวนี้ก็ประมาณห้าสิบหกสิบเซนได้เห็นไหมครับต้นนี้นี่ สวยครับดอกสวยมีมันมีกลิ่นหอมหอม กลิ่นหอมหอมนี่ผมผมดมดูแล้วผมนึกถึงไอ้น้ำมันมะกอกนะเหมือนมากเลยเหมือนกับน้ำมันมะกอก แต่รูปร่างของมันจะเหมือน เหมือนเหมือนเหมือน ดูนะครับสังเกตดูมันจะเป็นเหมือนคนอ้าปาก เหมือนตัวนี้เป็นเชือกเห็นไหมครับเชือกเชือกไอ้ที่เป็นตำนานว่า เชือก ผูกคอตายแล้วก็เหมือนคน คน จะตายยังไงก็มันก็ต้องกระอักมีอะไรบ้างหายใจไม่ออกก็เลยอ้าปาก ประมาณนี้ที่ผมเคยได้ยินมานะแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงไหม แต่ว่าต้นนี้สวยจริงๆกลิ่นหอม หอมเหมือน เหมือนน้ำมันมะกอกครับที่ผมว่า เดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว ผมคิดว่าต้นนั้นก็น่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมมาขุดดูต้นนั้นนะ มันยังเล็กอยู่เลยดูยังไม่ออกเดี๋ยว พาไปดูอีกต้นหนึ่งอยู่ไหนวะ ใช่ไหม เดี๋ยว มีกี่ต้นวะที่ผมดูไว้เมื่อกี้ อ่า เดี๋ยวไปไปดูอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวมุดไปก่อน อ่า ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะประมาณ ต้นนี้สูงครับ ต้นนี้นี่เห็นไหมครับ ต้นนี้สูงประมาณเมตรหนึ่ง น่าจะถึงเมตรหนึ่งได้ ต้นนี้ดอกก็ ก็สวยเหมือนกัน ดู ดอกสวยมากเลย <coughs> หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะขุดกลับบ้านขุดไปปลูก อันนี้ผมขุดได้สอง สองสามต้นแล้ว แล้วก็เห็ด สองสามดอกจะ เดี๋ยวผมไปขุดกลับบ้าน เดี๋ยวผม จะเล่าให้ฟังอีกทีว่าที่มามันเป็นยังไงที่ผมเคยได้ยินมา ไปกันเลยครับไป